หลังจากการแข่งขันพรีเมียร์ลีกกับฤดูกาลที่แสนยาวนานนั้นสิ้นสุดลง สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในทุกๆซัมเมอร์ครับ นั่นก็คือเรื่องข่าวลือในการย้ายทีมของนักเตะหลายต่อหลายคน ไม่ว่าจะเป็นนักเตะคนนั้นมีข่าวกับทีมทีมนี้ และที่ผ่านมาครับมันมีทั้งข่าวจริงและก็ fake news ให้เห็นกันอยู่ทุกวัน เช่นเดียวกับสโมสรรักของพวกเราอย่างหงส์แดงลิเวอร์พูลที่พอเมื่อฤดูกาลปิดลงเมื่อไหร่ก็จะมีข่าวกับนักเตะหลายต่อหลายคนครับวันนี้ครับทาง Liverpool Today จึงได้คิด playlist ใหม่ขึ้นมาครับนั่นก็คือ playlist ที่เกี่ยวกับนักเตะที่มีข่าวกับลิเวอร์พูลซึ่งจะมาพูดถึงนักเตะแต่ละคนกันครับว่านักเตะคนนั้นมีความน่าสนใจยังไงกันบ้างเอาละครับคนแรกของ playlist นี้เราจะยกให้กับทางด้านของ Patson Daka ศูนย์หน้าชาวแซมเบียของทาง Red Bull ซาบวกในประเทศออสเตรียครับอย่างที่เรานั้นทราบกันดีครับว่าในยุคปัจจุบันทางด้านของ Red Bull ซาบวกหรือแม้กระทั่ง อาร์ บี ไลป์ซิกครับคือสองสโมสรที่ลิเวอร์พูลนั้นชอบทำการค้าด้วยมากที่สุดในช่วงหลายปีที่ผ่านมาซึ่งนักเตะที่ดึงมาจากซาบวกหรืออาร์ บี ไลป์ซิกโดยตรงเนี่ยมันอาจจะไม่มากครับซึ่งถ้านับตามรายชื่อแล้วก็นึกออกเนี่ยก็มีในรายของนาบีเกอิต้า ทาคุมิมินามิโนะและก็คนล่าสุดอย่างอิบราฮิมาโคนาเต้และแน่นอนครับว่าทาง Patson Daka เนี่ยเขาก็อยู่ในสังกัดสโมสรเรดบูลซาบวกในออสเตรีย โดยที่กองหน้าชาวแซมเบียคนนี้เขาได้ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลอย่างหนักในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาและสิ่งที่ทำให้ทางเยอร์เกนคล็อปแล้วก็หงแดงนั้นสนใจนั่นก็คือการที่ดาก้าครับเขามีสถิติในการยิงประตูกับทางเรดบูลซาบวกในลีกออสเตรียเนี่ยเอาเรื่องพอสมควรเลยครับพอเมื่อในฤดูกาลล่าสุดแพตสัน ดาก้าครับเขายิงไปถึง ยี่สิบเจ็ด ประตูทำอีก เจ็ด แอสซิสต์จากการได้รับโอกาสลงสนามไป ยี่สิบแปด นัดส่วนในรายการฟุตบอลถ้วยในประเทศก็ยิงได้ถึง ห้า ประตูทำอีก สอง แอสซิสต์จากการได้รับโอกาสลงสนาม หก นัดซึ่งจากข้อมูลที่ออกมาทั้งหมดครับมันได้บ่งชี้ให้เห็นว่าตลอดทั้งฤดูกาลมีเพียงแค่ แปด เกมเท่านั้นเองแหละครับที่ทางดาก้าเนี่ยไม่สามารถยิงประตูได้อีกทั้งความโหดของดาก้านี่เองครับเขาเคยยิงแฮตทริกใส่ทางด้านของสตรอมการ์ดจากการใช้เวลาเพียงแค่ สิบเอ็ด นาทีเท่านั้นเองแหละครับและอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ทาง Patson Daka อยู่ในเป้าหมายของทางลิเวอร์พูลแล้วตรงกับนโยบายสโมสรครับนั่นก็คือเขามีวัยเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นซึ่งวัยดังกล่าวครับถือว่าเป็นวัยที่กำลังจะพัฒนาและสามารถปั้นต่อได้อีกทั้งว่ากันว่าสไตล์การเล่นของดาก้าครับเป็นนักเตะสไตล์ที่พักบอลในแดนหน้าได้ดีรวมทั้งยังสามารถเล่น pressing จากแดนบนค่อนข้างเก่ง และอย่างที่ได้กล่าวไปครับพอมองลึกไปยังสถิติการยิงประตูของเขาก็จะพบว่าทางด้านของดาก้าเนี่ยค่อนข้างครบเครื่องในเรื่องการทำประตูพอสมควรนี่คือสไตรเกอร์ที่น่าสนใจไม่น้อยครับและจำนวน ยี่สิบเจ็ด ประตูต่อหนึ่งฤดูกาลที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นจากการยิงด้วยเท้าขวาเท้าที่ถนัดไปถึง สิบห้า ประตูและเท้าซ้ายเท้าที่ไม่ถนัดไปถึง แปด ประตูรวมถึงลูกโหม่งอีกถึง สี่ ประตูแล้วแถมตัวเขาครับยังมีทีเด็ดจากลูกยิงไกลให้เห็นกันอยู่ด้วยเพราะทางดาก้าครับยิงได้ถึง สอง ประตูจากนอกกรอบเขตโทษซึ่งถ้าพูดถึงข้อมูลเพิ่มเติมจากเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรเรดบูลซาบวกครับยังมีข้อมูลเพิ่มเติมอีกด้วยครับว่าทางด้านของแพตสัน ดาก้าเนี่ยเขาสามารถเล่นเป็นตัวริมเส้นได้ทั้งสองฝั่งไม่ใช่เป็นเพียงแค่กองหน้าตัวเป้าได้อย่างเดียว ซึ่งถึงแม้ว่าตำแหน่งริมเส้นเนี่ยจะไม่ใช่ตำแหน่งถนัดของตัวเขา แต่ทางดาก้าก็ยังสามารถทำผลงานได้น่าสนใจ เพราะตลอด ห้า เกมที่ได้รับโอกาสลงสนามตำแหน่งริมเส้น ดาก้าเขาทำได้ หนึ่ง ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งแข้งที่สารพัดตำแหน่ง และดูจะมีประโยชน์ต่อเกมรุกเป็นอย่างมากครับ และสุดท้ายครับว่ากันว่าเขาคืออีกหนึ่งนักเตะที่ทางเยอร์เกนคล็อปนั้นสนใจ เพราะด้วยอายุการใช้งาน การเล่นได้สารพัดตำแหน่ง สถิติการยิงประตูที่น่าสนใจ รวมถึงค่าตัวที่ถูกคาดการเอาไว้ครับว่าน่าจะอยู่ที่ราวๆ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง ล้านปอนด์เท่านั้น มันจึงไม่แปลกครับที่ตัวเขานั้นจะถูกจับไปเชื่อมโยงกับสโมสรต่างๆ เช่นเดียวกับทางลิเวอร์พูลและนี่ครับก็คือนักเตะฝีเท้าดีที่น่าสนใจ Patson Daka สำหรับวันนี้ครับ Liverpool Today ต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Liverpool Today กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ